อ้าว C43 ผมไปไหนอะ C43 ผมไปไหน C43 ผมขายไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้ test เลยพ่อเธอยังไม่ได้ test วิ่งเลย เขาบอกว่าเสียงดังมาก เอ้ยนี่มันรถผมนะ จะไปแย่งรถผมอีกแล้วเหรอ
เห็นแล้วในคลิปบอกว่าอย่ามาแย่งของผม
อย่ามาแย่งรถผมนะ ผมโดนไปแล้วรอบหนึ่ง C43
ถ้าสนใจรถได้ไหมพี่
ได้คุยกันได้ สนใจมากสนใจน้อยอ่ะอยากรู้จริงๆเลย
ใจมากอยู่แล้วสนใจมากพร้อมจบเลยพี่
ฮะ
พร้อมจบ
เดี๋ยว
แต่ว่าอยู
ทำไมใจร้อนจัง
่ ที่ราคา
เราจะหาอยู่
อยู่ที่ราคา
งบประมาณ
โหมันไม่รอดดีๆแต่งก็ปาไป 3-4 แสนแล้ว
ก็เลย
ใช่ใช่เราก็พอรู้
เกิน budget ไปหน่อยพี่ก็เลย
เอาท่ออาร์มี่ทิกมาโชว์หน่อยดีกว่า
แล้วอีกคันนึงอะคะ
อะไรนะ
คันนึงอะคะ
อีกคันขายไปเร็ว
อ๋อ
ก็เขามาแย่งไปไงแต่คันที่สองเหนือกว่าคันแรกเยอะเพราะมันมีชุดอาร์มี่ทิกเขาเปลี่ยนมาทั้งเส้นเลยจากโรงงานเปิด show off หน่อยดีกว่าแล้วจะร้องจาก นี่ เปิ้ลโชว์เล่นๆ เมื่อกี้ผมเปิดบาร์รอบสองเป็นไงบ้าง
คือรถอะโอเคอยู่แล้วระดับพี่แมนไม่ต้องพูดถึงแล้วมันมั่นใจอยู่แล้วละความมั่นใจ
<laughs>
มันสูงที่สุดแล้วอะ
โอ้โหเจ้าของเต็นท์ CK มาเลยอ่ะ
แต่ว่า อันเนี้ยดูไว้หลายหลายคันแล้วของพี่แมนเนี่ยดูไว้หลายหลายที่แล้ว
ครับ ครับเปรียบเทียบมาหลายที่แหละ C43
ก็ ครับครับครับมันมี budget ของมันอยู่ไงพี่
อ่ะฮะ
ก็เลย
พี่ได้เท่าไหร่สุดๆอ่ะลองดูนี่พร้อมจบเลยใช่ไหมเนี่ยพร้อมจบวันนี้เลยโอ้โหร้อนมากแน่ท่าทางพี่เขาแซ่บมาก
ถ้า ราคาได้อะ
โอ้โหเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่อ่ะลองดูมาใจพี่อยู่เท่าไหร่เดี๋ยวผมลองคุยกับคุณพ่อดู
เนี่ย เกินไม่ได้เลยหมดตูดแล้วไม่มีตังค์ก็เลยเอาไว้ในใจก่อนไงรู้อยู่
เหรอ
budget รู้เท่าความมั่นใจอะไม่ต้องดูรถก็ได้ของพี่แมนอ่ะ
โอ้ย ตื่นเต้นเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาตัดสินใจก่อนนะพี่แมน
ครับครับได้ครับ
ครับ เข้าใจพี่
พี่ลองดูแล้วกันว่าได้เต็มที่เท่าไหร่เผื่อว่าผมคุยกับคุณพ่อได้
สนใจพี่ทุกคลิปเลยนะพี่
ทุกคลิปเลยเหรอ
ทุกคลิปเลยนะใน TikTok
โอ้ผมมีแฟนคลับเป็นเจ้าของเต็นท์เลยเนี่ย
ไว้เป็นเขาเรียกแรงผลักดันพี่
เป็นแรงผลักดันเนาะแต่พี่เขาดูรถเป็นแหละเขารู้แหละว่าชุดแต่งเป็นขนาดไหน
เขาดูรถเป็น ใช่
แค่ชุดแต่งเดียวก็คุ้มแล้วเพราะว่าเขาน่าจะเปรียบเทียบมาหลายเจ้าแล้วแหละ
โอเคขอบคุณนะคะ
ได้ขอบคุณนะครับผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นลูกค้าต่อแบบเบอร์มากแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าของเต็นท์ด้วยกันอ่ะเขาจะรู้ว่าแบบจริงๆอ่ะขายรถอ่ะมันไม่ได้กำไรเยอะขนาดนั้นแล้วจังหวะที่ขาดทุนคือหนักมากเขาก็เลยเข้าใจแล้วก็ไม่ได้ต่อเวอร์วังขนาดนั้น
One eternity later.
อ้าว C43 ผมไปไหนอ่ะ C43 ผมไปไหน C43 ผมขายไปแล้วเหรอ อ้าวแล้วบอกว่าเจ้าของเต็นท์นั่นน่ะนะ เงินสดเลย ยังไม่ได้ test เลยท่อเธอยังไม่ได้ test วิ่งเลยเขาบอกว่าเสียงดังมากโคตรเสียดายเลยเอาไปซะแล้วแต่งท่อ Armytrix ทั้งเส้นด้วยโอ้โหเอ้ยถ้าเจ้าของเต็นท์ท่านนั้นดูอยู่ ขอผมมา test drive หน่อยนะผมอยากฟังเสียงท่อแบบฟาดฟาดของ Armytrix มากเลยอ่ะโอ้ยเขาบอกว่าแรงกว่า C43 ทั่วไปมากเพราะว่าเพิ่มแรงมาเข้าไปอีก
ทีมงาน test แต่ว่าพี่แมนยังไม่ได้ test
ทีมงานอ่ะผมมาไป test แต่ผมไม่ได้ test เลยผมมาอยากขับมากคันนั้นน่ะไม่คิดว่าจะออกเร็วขนาดนี้ไงขอบคุณนะครับเจ้าของเต็นท์ชื่อเต็นท์เลยนะ
CK
CK เจ้าของเต็นท์ CK อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง